เมดิเตอร์เรเนียนนะฮะแล้วก็พาเที่ยวยุโรปหลาย
ครับ
ๆ ประเทศเพราะฉะนั้นมีโปรแกรมเที่ยวจากการซื้อบริโภคชวนผู้คน
อืม
สินค้าหลากหลาย และมีสาขารองรับซึ่งเป็นห้างขายตรงถามว่า
ครับ
เป็นเครื่องมือช่วยที่ทำให้คนสำเร็จง่ายไหมครับ
ครับครับครับนี่แหละครับท่านผู้ชมครับการที่จะเลือกทำอาชีพเครือข่ายหรือขายตรง ต้องสังเกตดูดีๆนะว่าบริษัทนั้นมีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนนะครับโดยเฉพาะยุคนี้สมัยนี้นะครับ ต้องเลือกบริษัทที่มีสินค้าหลากหลายเน้นย้ำคุณภาพต้องดีด้วยนะครับถึงจะสร้างให้ท่านประสบความสำเร็จแบบยั่งยืนครับทุกนี้ต้องขอขอบคุณนะครับดร.สมชายหัชลีละหานะครับประธานกรรมการบริษัท Joy and Coin Corporation จำกัดนะครับที่เกียรติร่วมรายการครับผมครับ
ครับ
เดี๋ยวช่วงต่อไปพบกับรวยพลิกฟ้าพักครู่เดียวครับ
ผู้หญิงกับภายในมักมีปัญหาที่แก้ไม่ตก ค้นหาคำตอบดีๆ ได้ที่คลีโอ สารสกัดจากธรรมชาติ ด้วยสมุนไพรหลากหลายชนิด คลีโอ คืนความมั่นใจให้ชีวิตคู่ที่สมบูรณ์แบบ ผลิตโดยบริษัท Natural Herb จัดจำหน่ายโดย Joy & Coin โทร 02 975 5858
สวัสดีค่ะต่อสถานีการจนมณีเสถียรนะคะ พบกันในช่วงของรวยเลือกได้ช่วงเวลาเย็นๆ 5 โมงถึง 6 โมงเย็นค่ะ กับโอกาสดีๆ ที่มีให้กับทุกท่านแบบไม่รู้จบจาก Joy Coin Corporation นะคะ และสำหรับคนที่กำลังมองหาอาชีพ มองหารายได้นะคะ อยากจะมีโอกาสเดินเข้ามาที่นี่ค่ะ คุณสามารถแปลทุกรายจ่ายของคุณให้เป็นรายรับได้ง่าย ๆนะคะ เพียงแค่เดินเข้ามาซื้อกินซื้อใช้เท่านั้นเองนะคะ สินค้าของเราเนี่ยมีอยู่มากมายกว่า 10,000 รายการ เรียกว่าครอบคลุมทุกหมวดหมู่จริง ๆ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าเกี่ยวกับอุปโภคบริโภค ความสวยความงามนะคะ สินค้าในภาคเกษตรต่างๆนะคะ หรือว่าสินค้าที่เกี่ยวกับรถยนต์ก็มีด้วยเหมือนกัน เทคโนโลยีนวัตกรรมใหม่ๆ ที่น่าสนใจ มีอยู่ที่นี่แล้วที่ Joy and Coin ค่ะ ที่สำคัญนะคะในวันนี้เนี่ยต้อมีอีกหนึ่งสินค้า ซึ่งถือว่าเป็นนวัตกรรมของคนไทยที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็น่าจะถูกใจใครหลาย ๆ คนโดยเฉพาะค่ะ และตอนนี้นะคะต้อก็อยู่กับเจ้าของผลิตภัณฑ์และผู้เชี่ยวชาญเราด้วยค่ะ ขอเชิญทุกท่านนะคะพบกับแขกรับเชิญทั้งสองท่านของเราค่ะ คุณปราโมทคลิปสุวรรณนะคะ เจ้าของผลิตภัณฑ์ และคุณสรยุทธ์ขันติกุลผู้เชี่ยวชาญผลิตภัณฑ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เนี่ยนะคะถือว่าเรามีผลิตภัณฑ์ที่เป็นนวัตกรรมจริงๆนะคะแล้วก็เรียกว่าเป็นเครื่องนวดไฮเทคก็ว่าได้นะคะกับเครื่องนวดโมดเพาส์โอ้โหได้ยินแบบนี้แล้วหลายคนเนี่ยชอบอยู่แล้วในเรื่องของการนวดการดูแลตัวเองเนี่ยนะคะแต่เครื่องนี้เนี่ยมีความพิเศษแตกต่างจริงๆนะก่อนอื่นเนี่ยต้องเรียนถามคุณปราโมทก่อนเลยนะคะถึงที่มาที่ไปว่าเป็นยังไงมายังไงถึงแบบว่าเกิดคิดค้นแล้วก็มีเครื่องนี้เกิดขึ้นค่ะ
ครับ ครับ อ๋อครับ <coughs> คือเมื่อ30 ปีก่อนนั้นแม่ยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ก็ได้พาแม่ไปรักษาไป <coughs> มีอาการปวดเมื่อยไปเป็นประจำอ่ะไป
คือ30 ปีที่แล้วเนี่ยคือคุณแม่ของคุณปราโมทนะคะค่ะ
ฮะ อ่าครับ ก็ป่วยตั้งไปหาหมอเป็นประจำ
ค่ะ
ก็ไปทั้งหมอฝังเข็มหมออะไรหลายๆอย่าง
ท่านเป็นอะไรคะคือปวดเมื่อยเป็นโรคเหมือนโรคคนแก่
ปวดเมื่อย โรคคนแก่คนชราครับ
คนทั่วไปก็จะแบบปวดเมื่อยอยู่แล้วค่ะ
ปวดเมื่อยฮะ <coughs> ก็พาไปหาหมอฝังเข็มบ้างอะไรบ้าง ก็เลยเกิดความคิดขึ้นว่าจะประยุกต์เครื่องฝังเข็ม
อืม
ขึ้นมาใช้รักษาคุณแม่
อ๋อ ค่ะ ตอนนั้นคือต้องไปบ่อยๆคือต้องการฝังเข็มหรือการไปทำแบบนี้คือต้องเหมือนทำกายภาพอย่างนั้นคือต้องทำอยู่เป็นประจำใช่ไหมคะ
อ่า ครับ ต้องไปทำประจำแล้วก็เสียค่าใช้จ่ายสูง
อ๋อไปครั้งหนึ่งก็เสียค่าใช้จ่ายครั้งหนึ่งแล้วแถมต้องไปบ่อยๆมันก็เยอะอยู่นะคะค่ะ
ครับ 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 ก็เลยเกิดความคิดที่ว่าจะทำเครื่องกระตุ้นขึ้นมา
อืมค่ะ
ก็เลย ทำเครื่องกระตุ้นขึ้นมาเ
บำบัด
พื่อบำบัดรักษาคุณแม่
อ๋อคือคุณปราโมทคิดว่าแบบ
อ่า
น่าจะทำเองได
ครับค้รับ
แสดงว่าตอนนั้นต้องมีแบบเรียนหรืออะไรที่เกี่ยวข้องอยู่
เพราะเราเรี ยนด้านอิเล็กทรอนิกส์มา
อ๋อค่ะ
ครับ
ก็เรียนทางด้านอิเล็กทรอนิกส์อยู่แล้วก็เลยหาวิธีคิดแล้วก็ดัดแปลงอย่างเงี้ยเหรอคะ
ครับ
อืม ค่ะ
ก็ได้ทำขึ้นมาลองใช้กับคุณแม่ดู ก็ รู้สึกได้ผลดีฮะ
ค่ะ
เลยเกิดไอเดีย
ก็เลยเกิดไอเดียที่จะคิดทำมาเพื่อจัดจำหน่าย
อ๋อค่ะก็เลยแบบคราวนี้ไม่ต้องเดินทางไปทำกายภาพหรือไปฝังเข็มละใช้เครื่องนี้ละที่คิดขึ้นมานะคะแล้วก็สามารถใช้ได้จริง
ครับ ครับ ครับ
ค่ะทีนี้พอคิดขึ้นมาเสร็จแล้วมันต้องมีการแบบตรวจสอบหรือมีความถูกต้องได้รับการรับรองหรืออะไรแบบนี้ด้วยหรือเปล่าคะ
อ่า อ๋ออันนี้ก็ได้รับการรับรองจากกระทรวงสาธารณสุขได้จดทะเบียนเป็นเครื่องมือแพทย์แล้วก็จดสิทธิบัตรจดอะไรเรียบร้อยแล้วนะฮะ
อืม นี่ไม่ต้องกลัวถูกต้องแล้วก็ใช้งานได้จริง
ครับ ครับ
อ๋อมีการผ่านการตรวจสอบเรียบร้อยอย่างนี้ก็เลยออกมาคิดออกมาเป็นเครื่องนี้เรียบร้อย
ครับครับ ครับ
ค่ะก็มั่นใจได้เนาะว่าสำหรับเครื่องนี้สามารถใช้งานได้จริงนะคะแล้วก็ที่แน่ๆเลยเนี่ยปกติแล้วคนที่เขาปวดเขาเมื่อยทั่วๆไปอ่ะถ้าเป็นวัยรุ่นวัยรุ่นก็มีนะบางคนปวดเมื่อย
ครับ
ครับ
แต่พอเริ่มสูงอายุนี่คือพบกันแทบทุกคนเลยอย่างเงี้ยเหรอคะ
ครับเป็นได้ทุกคนนะฮะ
อ๋อ อันนี้คืออาการทั่วๆไปสำหรับปวดเมื่อย และถ้าอาการมากกว่านั้นมีไหมคะที่สามารถใช้ร่วมด้วยเหมือนกัน
ก็ อาการอัมพาตฮะหรือคนที่เป็นเกี่ยวพวกกล้ามเนื้อเกร็งนะฮะ
กล้ามเนื้อเกร็ง
นะฮะ
อัมพฤกษ์อัมพาตขยับไม่ค่อยได้อย่างนี้เหรอคะ
ใช่ครับ เส้นสมองตีบบ้างหรือว่าเกี่ยวพวกเป็นเท้าชาประสาทเสื่อมเนี่ยก็ใช้ได้ครับ
เหน็บชาเท้าชา มือล็อกวัยรุ่นกด BB เยอะ
<laughs> ใช่ครับ เล่นบีบีเล่นคอมอะไรเนี่ยพวกออฟฟิศซินโดรมเนี่ยนั่งนานๆเนี่ย
นั่งนานๆหลังแข็งคอตึงหันก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเป็นเหมือนกันนะคะ
ครับ เป็นครับเป็นกันบ่อยฮะ
อันนี้ก็ใช้ได้
ครับ
ใช้ได้ครับ
อ๋อ
เพราะอายุ18-19เป็นเยอะแล้วฮะ
ค่ะ ตอนนี้นี่ไม่ต้องห่วงเลยนะเรื่องปวดเมื่อยนวดนี่ทุกคนแบบเป็นกันหมดเลยแล้วบางคนติดด้วยแต่มันจะแตกต่างจากวิธีการนวดทั่วๆไปใช่ไหมคะคือมันจะไม่ได้เหมือนกับว่าเดี๋ยวคนเข้าใจผิดว่าเอ๊ะเครื่องนวดเหมือนกับเก้าอี้นวดที่เราไปนั่งนวดหรือเหมือนกับที่มีหมอนวดมาบีบนวดแบบนั้นหรือเปล่าไม่เหมือนกัน
มันแตกต่างกันคือว่ามันจะไปกระตุ้นให้เกิดการหมุนเวียนโลหิตที่ดีขึ้นแล้วก็มันก็ไม่ช้ำเหมือนการไปนวดไปบีบ
ค่ะมันทำงานยังไง อืม อ๋อการนวดบีบมันจะช้ำ
ช้ำแล้วบางทีเส้นคนแก่ๆนี่เส้นจะเปราะทีบีบไปมาเส้นแตก
แตกเส้นเลือดฝอยแตกอีกช้ำอีก
กลายเป็นน้ำพึ่งพาดได้
โอ้
อ๋อค่ะ
ครับก็อยู่ที่ความชอบด้วยฮะบางคนก็ชอบนวดบางคนก็ชอบใช้การบำบัดวิธีอื่นอันนี้เป็นเครื่องมือทางเลือกไงให้เราเลือกใช้ฮะทุกอย่างอยู่ที่ความชอบฮะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ใช่คือความการนวดบางคนก็บอกว่าชอบดีแต่บางคนเป็นหนักเนี่ย
ฮะ
อย่างตัวต้อเองเนี่ยกดนวดบางทีอ่ะนวดร่างกายทั่วไปพอไหวพอไหล่ตึงมากๆเนี่ย หมอนวดมากดแรงๆเอาข้อศอกกดก็ไม่ไหวเหมือนกันช้ำไปทั้งตัว
ก็ บางคนเขาอาจไม่ไหวคือเขาทนไม่ไหวก็ต้องไปฝังเข็มบ้างไปทำกายภาพอย่างอื่นบ้างแต่ผมเป็นตัวเครื่องทางเลือกคือเครื่องกายภาพใช้การกระตุ้นนะ
ค่ะ อืม ใช้การกระตุ้น
ไม่เจ็บไม่ช้ำนะฮะ
อ๋อ
แล้วก็ช่วยคลายกล้ามเนื้อให้ดี
นี่ฟังแบบนี้แล้วรู้สึกแบบอุ๊ยดีจังเลยมันสามารถทำงานได้เหมือนกันลักษณะการทำงานก็เหมือนกับการฝังเข็มอย่างเงี้ย
นะฮะ ครับ
ครับ
เหรอคะแล้วก็ไม่ต้องมาเจ็บไม่ต้องช้ำ
ผม ครับ
สรุปแล้วเครื่องนี้เนี่ยวิธีการทำงานมันใช้อะไรคะเหมือนเป็นมีสายๆเป็นกระแสไฟฟ้าหรือยังไงคะ
มันแปลงเป็นคลื่นความถี่ไปกระตุ้นจุดใต้ผิวหนังเรา
คลื่นความถี่
ครับ
ค่ะ
ไปกระตุ้นจุดใต้ผิวหนังเราเพื่อทำให้เลือดลมหมุนเวียนดี
อืม
การหมุนเวียนโลหิตที่ดีขึ้นทุกอย่างก็ดี
ค่ะ
ครับ
แบบนี้คือเหมือนกับว่ามันจะไม่ใช่เป็นไฟที่มันจะมาช็อตช็อตช็อตเราแบบนั้นนะไม่ต้องกลัว
ไม่ได้เป็นไฟ <laughs> ไม่ได้เป็นลักษณะไฟครับ
ไม่ต้องกลัวครับอันนี้เรามีการรับรองเรียบร้อยฮะปลอดภัยนะฮะ
อ๋อค่ะเครื่องนี้เนี่ยเขาใช้อะไรในใช้ถ่านหรือใช้อะไรแบตเตอรี่หรือยังไงคะ
ใช้ถ่าน9 โวลต์นะ
ใช้ถ่าน9โวลต์ธรรมดา
ครับผม
ซึ่งก้อนเล็กๆก้อนหนึ่งใช้ประมาณ
ซึ่งก้อนเล็กขนาดนั้นยังไงช็อตไม่ช็อตเราไม่ได้แน่
ใช่ครับ
ก้อนหนึ่งก็ใช้ประมาณ120 ชั่วโมงหรือ4 เดือน
ๆโอ้นาน
ก็ครับ
นานครับ
ด้วย
ใช้
ค่ะก็
เพราะในตัวเรามีไฟฟ้าแล้วไงเขาเรียกไฟฟ้าสถิตอันนี้ก็เป็นตัวกระตุ้นนะทำให้ไฟร่างกายเราทำงานเคลื่อนไหว นะฮะ
อ๋อใช่ใช่ใช่เวลาเราเดินบางทีแบบไปเดินชนกับคนอื่นไม่รู้เหมือนกันมันช็อตกันอย่างเงี้ยนะคะนี่คือร่างกายเรามีไฟฟ้าสถิตตัวนี้ก็คือมากระตุ้นนิดหนึ่งให้มันทำงาน
ครับ
ใช่ครับเป็นตัว
ครับ
อ๋อ
กำหนดจุดให้กระตุ้นตามจุดที่ต้องการได้
ค่ะทีนี้ร่างกายเราเนี่ยก็มีเยอะเหมือนกันนะคะหลายจุดเหมือนกันใช้ได้กับส่วนไหนบ้างของร่างกายสำหรับเครื่องนี้
ก็ใช้ได้ทุกส่วนของร่างกายฮะ
ค่ะ
ตรงที่เรามีอาการนะ ถือว่าเรามีอาการปวดตรงไหนแล้วก็วางตรงนั้นเลย
อย่างเช่นสมมุติว่าปวดไหล่
ปวดไหล่แล้วก็วางบริเวณหัวไหล่
ปวดไหล่ปวดหลัง
ครับ
ค่ะ
ก็วางไปตรงจุดที่เรามีอาการเรามันจะมีคู่มือวิธีการใช้บอกละเอียดวิธีการใช้ใช้ยังไงอะไร
อ๋อ ค่ะ
ครับ
ว่าใช้ยังไงช่วยอะไรได้บ้าง
ใช่ ครับ
ครับผม
นะคะวิธีการกระตุ้นแบบนี้เนี่ยใครที่สามารถใช้ได้บ้างคะ
ก็ทุกวัยครับถ้ามีอาการปวดเมื่อยใช้ได้หมดครับ
ทุกวัย ไม่ต้องกลัวว่าแบบสมมุติว่าเด็ก 7-8 ขวบอย่างเงี้ยได้ไหมคะ
ก็บางทีเด็ก3ขวบเกิดมากล้ามเนื้อไม่มีแรงก็ใช้กระตุ้นช่วยกระตุ้นให้กล้ามเนื้อมีแรงขึ้น
อ๋อใช้ได้เหมือนกัน
นะฮะใช่ครับบางคนมีปัญหาเกี่ยวกับกล้ามเนื้อขาอ่อนแรงอะไรเนี่ย
ค่ะ
หรือภาวะเกี่ยวกับพวกกล้ามเนื้อลีบเนี่ยก็ใช้กระตุ้นช่วย
เดินไม่ค่อยไหวขาข้างนึงไม่ค่อยแข็งแรง
ใช่ครับ มันก็เปรียบเหมือนการออกกำลังกายเหมือนกันนะฮะแต่เป็นออกกำลังกายแบบใช้คลื่นกระตุ้น
ค่ะ
ครับผม
อ๋อก็จะทำให้แบบว่าถ้าทำสม่ำเสมอถูกต้องเนี่ยก็จะเหมือนกับมีแรงมากขึ้น
ครับ ก็มันใช่ว่าเชิงมีแรงคือมันทำให้กล้ามเนื้อมีกำลัง
มีกำลัง
ฮะ
อ๋อค่ะ
ก็เป็นตัวทางเลือก
ค่ะ
ฮะ
อ๋อนะคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องนะคะโมดเพาแต่เห็นมาเนี่ยเป็นแพ็กเกจใหญ่เลยคือจริงๆแล้วเนี่ยในเซ็ตคือมีตัวเครื่องขออนุญาตดูนิดนึงนะคะไปดูคือมีตัวเครื่อง
ได้ครับ
มีตัวเครื่อง
ด้วย ค่ะแล้วก็มีส่วนที่เป็นรองเท้าเหรอคะ
ครับจะมีรองเท้าก็มีเครื่องแบ่งเป็น
เนี่ยมีตัวเครื่อง
สองชุดนะสองเซต
อ๋อสองเซตที่แพ็คขายเป็นชุดเดียวกัน
อ่า อ่า
ใช่ครับผม
เลยนะคะแล้วก็มีคู่มือด้วยข้างใน
มีคู่มือวิธีการใช้มีอะไรพร้อมมีฐานมีอะไรพร้อม
อ๋อค่ะ นี่เขามากับเซตแบบนี้เลยนะคะ
ครับผม
อยากจะรู้แล้วล่ะว่าวิธีการจริงๆแล้วก็จุดต่างๆจุดสำคัญต่างๆของร่างกายเนี่ยมันจะส่งผลยังไงบ้างเพราะบางคนแบบเห็นแล้วอยากใช้แต่อาจจะยังสงสัยยังใช้ไม่เป็นนะคะเดี๋ยวให้พักชมโฆษณาสักครู่หนึ่งแล้วก็ช่วงหน้าเดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่าวิธีการทำงานของเครื่องนี้เป็นยังไงค่ะ
ครับ
พวกเราเข้มแข็งพวกเราแข็งแรงพวกเรามั่นคง
ถ้าผมไม่ตัดสินใจวันนั้น ผมคงไม่มีวันนี้ ด้วยธุรกิจขายตรงที่แตกต่าง ที่ส่งเสริมให้เราเป็นหุ้นส่วนธุรกิจอย่างแท้จริง ด้วยสินค้าที่มีมากหลากหลายเป็นอันดับหนึ่งของเรา ที่ช่วยแปลงทุกรายจ่ายผ่านเทคโนโลยีออนไลน์ จากสาขาทั่วประเทศ ให้กลับมาเป็นรายรับของพวกเรา นี่แหละครับ วันนี้ของพวกเรา โอกาสแห่งอาชีพที่เป็นไปได้ทำง่ายและมั่นคง
กลับมาอยู่กันต่อนะคะกับเครื่องนวดไฮเทคโมดเพาค่ะอย่างที่คุยค้างกันเอาไว้นะคะนอกจากวิธีการทำงานต่างๆที่น่าสนใจแล้วเนี่ยนะคะยังสามารถที่จะใช้งานได้เป็นอย่างดีด้วยอยากให้คุณผู้ชมได้เห็นกันนะคะถึงวิธีการใช้งานต่างๆในเซตเนี่ยคือจะมีทั้งตัวเครื่องแล้วก็รองเท้าอย่างนี้เหรอคะ
ครับ
คือเป็นทั้งสองกล่องเล็กกล่องใหญ่นี้เลยอยู่ในกล่องงั้นขออนุญาตดูที่ตัวเครื่องก่อนดีกว่านะคะ
ครับ มีตัวเครื่อง
นี่ตัวเครื่องนี้ก็คือสามารถที่จะใช้เดี่ยวๆก็ได้
ใช้เดี่ยวๆก็ได้
กับร่างกายกับจุดต่างๆ
กับร่างกาย ใช้ได้
ครับผม
ทั่วทุกจุดในร่างกาย
ทั่วทุกจุดเลยในร่างกายนะคะแล้วก็มีปรับระดับนี่อันนี้คือปรับอะไรคะ
ความแรงครับ
อันนี้ปรับความแรง
ความแรง
อันนี้ปรับความถี่
ปรับความถี่นะคะก็ใส่ถ่านธรรมดาเนี่ยแหละ
ใส่ถ่านธรรมดา
แล้วก็ใช้วางตามจุดต่างๆของร่างกายค่ะแต่นอกจากนี้แล้วเนี่ยนะคะในเซตในกล่องเนี่ยก็คือมีรองเท้าอยู่ด้วย
ครับครับ
ครับผม
แสดงว่าจุดต่างๆที่เท้าเนี่ยก็มีส่วนสำคัญใช่ไหมคะ
ครับ
ครับ
ค่ะงั้นต้องให้คุณสรยุทธอธิบายให้ฟังนิดนึงดีกว่าว่าแต่ละจุดของฝ่าเท้าเนี่ยใต้ฝ่าเท้าเนี่ยมันสามารถที่จะส่งผลต่ออวัยวะต่างๆของร่างกายได้ยังไงกันบ้างเพราะว่าหลายคนเนี่ยชอบไปนวดโดยเฉพาะนวดเท้าก็เคยเห็นอยู่ว่าเอ๊ะกดไปตามใต้เท้าเนี่ยมันไปส่งผลต่ออวัยวะอื่นๆด้วยค่ะ
อ่า ครับก็หลักๆแล้วคือในฝ่าเท้าเราก็เหมือนสมองที่สองร่างกายนะฮะก็จะมีพวกต่อมปลายประสาทเยอะมาก อาทิเช่นนะฮะ ก็มีเกี่ยวพวกไซนัสด้านหน้านะฮะ
อืม
สมองด้านหน้าหรือมีเกี่ยวพวก
แอบดู
ต่อมหมากไตหรือเกี่ยวพวกประสาทคู่หรือมีหาเกี่ยวพวกถุงน้ำดีฮะตับอ่อนไตทวารหนักก็มีฮะหัวใจก็มีม้ามก็มีนะฮะหรือเกี่ยวพวกต่อมลำไส้ใหญ่ฮะตอนกลางหรือเกี่ยวพวกคนที่มีภาวะเกี่ยวพวกจุดใต้ความดัน
ค่ะ
ก็มีฮะมันมีหลายอย่างครับ
อื
แต่หลักๆแล้วคนที่เป็นกันบ่อยเนี่ยก็คือตับอ่อนนะฮะตับอ่อนก็คือเกี่ยวพวกเบาหวานนะฮะ
ม ค่ะ อ
เพราะในเท้าเนี่ยจะมีเกี่ยวพวกกับผลิตสารฮอร์โมนอินซูลินเป็นตัวควบคุมระบบน้ำตาลในเลือดเราไง
ืม ค่ะ
แต่บางคนเนี่ยเขาเรียกว่าเลือดลงไปเลี้ยงต่อมน้อยๆไงทำให้ผลิตฮอร์โมนในต่อมนี่น้อยลง
อืม